รองเท้าคู่ละไม่เกิน 100 บาท ใช้งานได้จริงไหม วัสดุเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน พื้นเป็นยางแบบผสม ไม่หนักรองรับน้ำหนักได้ดี ตัวรองเท้าเป็นพื้นถักไม่ได้เป็นแบบพิมพ์ลายนะ และด้านในนะครับมีอิลาสติกหรือว่ายางยืด เวลาใส่แล้วจะกระชับเท้า ขอบรองเท้าเป็นแบบยางยืด ใส่สบายกระชับ เชือกรองเท้ามีไว้ไม่ใช่เอาไว้รัดแน่น แต่เอาไว้จัดให้กระชับทรง ถ้าดึงมากๆจะขาดในลักษณะนี้ สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือพื้นรองเท้าบางมาก เวลาใส่แล้วทำให้ไม่กระชับ แต่ถ้าเปลี่ยนพื้น soft fit ใหม่และใช้งานถือว่าดีมากๆ จากการใช้งานจริงมามากกว่า 2 สัปดาห์ ถือว่าเป็นรองเท้าที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคา ใส่เดินเล่นได้ทำกิจกรรมได้ มีติดรถไว้ไม่ผิดหวังระบายอากาศได้ดี ใครสนใจลุงติดตะกร้าไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ